สำหรับใบนี้นะคะจะเป็น1 ซิป L นะคะ งาน shop นะ อันนี้คือเขาจะมาพร้อมกล่องนะคะ ตัวกระเป๋าเขาอะนะคะ ก็จะเป็นลายซีนะคะ เป็นลายซีผ้า canvas นะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้เขาก็จะเป็นสีออกชมพูนะคะ คล้ายๆชมพูกะปิเหรอ เนี่ยนะคะ สีประมาณนี้นะ ส่วนด้านหลังเขาก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ ส่วนสายเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวคาดนะคะ แล้วก็ตัวคลิปนะ ส่วนด้านในนะคะ เดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดู ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรนะ ด้านในเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้2ช่องแค่นั้นนะคะสำหรับทรงนี้ ก็เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามขนาดนะคะ ว่าขนาดเท่าไหร่ ขนาดของเขาเดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ความยาวของเขาประมาณ7นิ้วครึ่งนะคะ ประมาณ7นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ความสูงของเขา ความสูงของเขาประมาณ4นิ้วครึ่งนะคะ นิดๆเกือบๆ5นิ้วนะคะ ก็ตีว่าประมาณ4นิ้วครึ่งแล้วกันเนาะ เนี่ยนะคะ4นิ้วครึ่งนิดๆนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าสามารถใส่โทรศัพท์อะไรได้บ้างนะคะ นุ่นวัดปากกระเป๋าของรุ่นนี้ให้เลยนะคะ ปากกระเป๋าเขาโทรศัพท์ที่ยาวเกิน6นิ้วไม่สามารถใส่ได้นะคะ ก็อย่างของนุ่นนะคะจะมีอันนี้เป็น iPhone 6 Plus นะคะ ความยาวเขาก็ประมาณ6นิ้วนะคะ หรือประมาณ16 เซนนะ ก็ใส่ได้พอดีเลยนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ถ้ารุ่นใหญ่กว่านี้ก็ใส่ไม่ได้นะ ก็อันนี้ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่นะคะ